ทุกคนรู้ไหมคะว่าเมืองใต้ดินโบราณแห่งนี้ยังมีคนอยู่ และเราสามารถเข้าไปเที่ยวได้ด้วย ที่นี่คือไคมัคลี นครใต้ดินที่เมืองคัปปาโดเกีย ประเทศตุรกี เมืองใต้ดินโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อสร้างมานานกว่า ห้าพัน ปี ภายในมีการขุดเจาะลึกลงไปในดินถึง สิบ กว่าชั้น หรือประมาณ แปดสิบ กว่าเมตร มีการแบ่งซอยห้องย่อยๆ ทั้งห้องนอน ห้องน้ำ ห้องอาหาร ห้องประชุม คอกสัตว์ โบสถ์ บ่อน้ำ บางห้องเป็นห้องโถงกว้าง ว่ากันว่าที่นี่สามารถจุคนได้มากกว่า สามหมื่น คนเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะอยู่ชั้นใต้ดินลึกขนาดนี้ ภายในก็มีอากาศถ่ายเทและเย็นสบายตลอด โดยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเองนะคะ เชื่อกันว่าเมืองใต้ดินนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อาศัยและหลบภัยจากการลุกลานจากภายนอกในช่วงยามศึกสงครามของเมืองคัปปาโดเกียในอดีต นอกจากเมืองใต้ดินไคมัคลีแล้ว เมืองคัปปาโดเกียมีเมืองใต้ดินมากถึง สิบห้า แห่ง และถ้ารวมทั้งเมืองอื่นๆด้วย ก็เกือบเกือบ สองร้อย แห่งเลยทีเดียว และยังมีการขุดเชื่อมกันระหว่างแต่ละเมืองอีกด้วยนะ หากอยากออกไปชมเมืองใต้ดินสุดอัศจรรย์เหมือนในนิยายไซไฟแบบนี้ แน่นอนว่าไปกับYakTourได้นะคะ